สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันในส่วนของ Event Happy Easter กันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันอังคารที่ไม่ได้ลงคลิปครับเพราะว่าพี่มัวไปปั่น Into the Dead 2 อยู่ไปเก็บชิ้นส่วนนั่นแหละ ก็ได้มาชิ้นส่วนปืนพกโปรตอนคู่200ชิ้นมั้งจริงๆอยากได้ เนลสันด้วยนะแต่ว่าแบบ มันใช้เวลาเยอะนะ เรามาดู Event นี้มีอะไรบ้าง มันจะต่างกับ Event คราวที่แล้วที่ว่าเราสามารถเรียกไอ้นี่ได้นะ เดี๋ยวตัวไหนวะค้อนเปลี่ยนค้อนตรงไหนวะ เนี่ยมันเปลี่ยนค้อนได้ซึ่งค้อนมันก็จะมีของต่างกันไหม หลักๆนะถ้าพี่มองนะ ค้อนแรกมันก็โอเคแล้วแบบ ไอเทมค่อนข้างไม่น่าเกลียดนะ ว่าดีกว่าตัวอื่นเนี่ยมั้งทำไมทำไมชิบหายเดี๋ยว โพลิเมอร์ครับ ที่อาจจะลุ้นหน่อยก็มี compressed cookie component แล้วก็ยังดีอ่ะ เอามาดูส่วนนี้บ้างได้อะไร อันนี้โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยว นี่อ่ะโอเคอันนี้ถ้าใครอยากได้ทองก็แต่ส่วนใหญ่มันจะไปลงแคนนะ Machine gun coil hunter coil sniper coil เดี๋ยว แม่งมีแต่ coin ส่วนอันนี้เพชรมีอะไรบ้างเพชร food เพชรคูปอง นิวเตียนวิทเทิล ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพชร ส่วน flame มาหน้าแรกเพราะว่าถ้าใครขาด flame ก็แลกได้นะเพราะว่ามันออกโอกาสออกไอเนี่ยไรเฟิลสับ flame ไอเนี่ยก็เยอะอ่ะเดี๋ยวพี่แลกสักอันหนึ่งก็ได้ เอามาแลกสักอันเดี๋ยวเรามาลองกดเล่นดูเป็นไง ส่วนอันนี้โมดูลแม่งโคตรจังไร <laughs> มาเดี๋ยวเราไปกดเล่นกันเดี๋ยวลองใช้สักอันก่อนอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปกดอัน เอ้า ปากโอ้โหแม่ง มาลองเปลี่ยนเป็นอันอื่นมั้งดิเดี๋ยว เปลี่ยนตรงไหนวะนี่ มากดดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะมา ปากอ๋อเป็นในนี่ไงครับ ก็เป็นเฟรมนะ ปริมาณก็พอสมควรนะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะแต่ถ้าแนะนำให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นเฟรมนี่นะเดี๋ยวลืมพูดในส่วนของนี่ด้วยนี่วะ แม่งจะออกไปไหนวะเดี๋ยวกูดูกัน เดี๋ยวเปลี่ยนคอนกลับเป็นตัวนี้ก่อน ซึ่งพี่มองว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะอันแรกเดี๋ยวกดดิ มันเปลี่ยนได้นะ แม่งออกสี่ โอเคไป เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนมั้ง ในส่วนของท่าก็จะมี login นะครับใช้ทอง friendship coin อะไรเงี้ย participate หลักๆที่ส่วนใหญ่พี่จะเต็มเลยนะก็ participate consume energy นี่เต็มก่อนเพื่อนเลย friendship แล้วก็ login นี่แหละส่วน spend gold กับไอ้เปิดกล่องก็ ไม่ค่อยได้บ่อยเท่าไหร่นะมาดูใน Gold Store บ้างอะไรน่าสนใจอันนี้เลย ซื้อเลยก็ได้เพราะว่าถามว่ามันก็กำไรอยู่นะ เพชรก็200 wither อันละ100ก็400แล้วเพชรอย่างนั้นที่น่าสนใจก็คือจะเป็นส่วนของ Redefine Blueprint นะใครขาด Blueprint ก็มาซื้อได้นะ ว่าลดเกือบ 25% ส่วนเซตอื่นพี่มองว่า ไม่ค่อยโอเคนะแต่ช่วงนี้พี่ save ตังค์ไว้ก่อนไปเราก็ไปเล่นส่วนแพ็กเกจมีอะไรน่าสนใจไหม ส่วนใหญ่จะซื้อด้วยเงินจริงอะนะมันก็สำหรับสายฟรีเราก็ข้ามเถอะ โอเคได้มาอีกชิ้น3ชิ้นโอเคจัดไป มาเราก็ไป next level เลย ถ้าเมื่อกี้มันออกเบอร์อะไรนะ4อ่ะกูกดเบอร์1แมม เชี่ย โอ้โหแม่งจะ2ชัวร์เลยสัตว์เฮ้ย ซ้ำ2รอบเหรอวะ โอ้ยเหี้ยโคตรจังไรเดี๋ยว เฮ้ยปกติมันจะไม่ออกซ้ำนะเว้ยเดี๋ยว แม่งเชี่ยมากเดี๋ยว เปิดกลางก่อนเลยแล้วกันเอา component เอ้ยลืมไปแม่งเปิดท้ายไม่ถูก จะส้นตีนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยได้คอน เดี๋ยวนะนี่คอนอะไรวะเนี่ย โอ้โห currency ส้นตีนมาก ไม่น่าจะพอเล่นต่อนะเดี๋ยวพี่ค่อยมาเล่นที่หลังแล้วกันเอ๊ะจริงๆมันก็ได้อยู่แหละ ถามว่า เพราะมันได้ hammer มาเพิ่มอยู่ มาลองบ้างก็ได้ลองเล่นๆเป๊ะ เดี๋ยวนะออกหน้าออก6ออกนี่ไปแล้วใช่ไหม อ้าวเฮียออกถูกเลยเฉย โชคดีใช่ แต่รางวัลนี่ไหมแม่งออกได้น่าเกลียดมากเพราะฉะนั้นแนะนำอย่า เชียวนะใครไปเปลี่ยน currency นี่โคตรจังไรเอาบอกเลย แม่งพอเปลี่ยนของจังไรแม่งเปิดอันไม่กี่อันถูกเฉย9เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะคอนพี่พอไหม มีอ้าวเฮียแม่ง9อันพอดีเป๊ะ มันคงไม่ออกพอดีหรอกแต่ กลางบ้าง โอ้โห อ๋อเดี๋ยวลืม แม่งต้องคอยมานั่งขยันเปลี่ยน เอ้ยเปลี่ยนดิ มา ยังไม่ถูกอีกกัน เฮ้ย จริงดิ แหม เดี๋ยวรางวัลมันมีส้นตีนอะไรวะกูไม่ได้ดูเลยเนี่ย โอ้โหตระกูลคอน เหมือนมันให้ลองกันแหละ แต่ต้องเอาไว้ก่อนนะไม่น่าพอแหละ ก็เป็นไงบ้างครับใครเล่นไปถึงระดับไหนเราก็บอกกันได้นะ ส่วนอันนี้ที่พี่ตอนนี้กำลังอัพอยู่ก็จะมีพวกปืนนี่แหละ อันนี้เต็มไปแล้วอันนี้กำลังปั่นอยู่นะ ขาดบูปินแต่ว่าพี่จะอัพตัวนี้ก่อน ค่อยๆเก็บไปก็ได้ไม่ต้องรีบสังเกตนะ ช่วงนี้พี่ก็ไปหลายเกมอยู่ไม่ค่อยมีเวลาทำบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะแต่เดี๋ยววันไหนลงตัวเดี๋ยวก็ทำเรื่อยๆเพราะ Delivery from the Pain ใครรอดูเล่นจนจบก็รอได้นะพี่ก็ ทยอยทำเรื่อยๆแต่เมื่อวานพอดีไอ้นี่ไง มัวไปปั่นเอา milestone ของ Into the Dead 2 อยู่จะเอาปืนพกโบตอนคู่ไงเพราะว่าถ้าเราไม่เล่นอีกหน่อยมันคุ้มอยู่ไง แหมตั้ง200ชิ้นกับ80ต่างกันเยอะเลยนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ